ครับ จะมาแนะนำเทคนิคการเพิ่มจำนวน Staff Coach ภายในทีม ให้เยอะๆนะครับผม เทคนิคง่ายๆก็คือ ดันโค้ชนะครับ ต่อสัญญาโค้ชและเปลี่ยนแปลง ตำแหน่งให้เป็น Assistant Manager นะครับ จากในคลิปนี้นะครับ ผมจะมี Assistant หลายตัวเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คือ FM 2008 เนี่ย น่าจะไล่เรียงไปถึง 2010 ครับผม 2010 ผมก็เล่นอยู่ มันจะเพิ่มจำนวน Assistant Manager ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ ไม่จำกัดเลย เพียงแต่ว่าถ้าเซ็นโค้ชจากทีมอื่นหรือโค้ชว่างงานมาเป็น Assistant เลยอ่ะ ทีมมันจะไม่รับนะครับ แล้วก็เซ็นโค้ชเข้ามามันก็จำกัดจำนวนนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าจำกัดกี่ตัว แต่ถ้าใช้เทคนิคคือ ต่อสัญญาโค้ชในทีมเนี่ย เป็น Assistant Manager ทำได้ไม่จำกัดเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ผมทำให้เจ้าปาปาปูลอส ควาดิโอล่าที่เซ็นเข้ามาเป็นโค้ชก่อนแฟรงค์เดบัวอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยหลายตัวเลยนะครับ ผมดันเป็น Assistant ได้หลายตัวเลย เทคนิคก็คือเข้าไปที่ ตัวโค้ชครับ อย่าง Andes Kopke นะครับของผม เป็นโค้ชอยู่นะครับ คลิกขวานะครับ เลือก contract นะครับ แล้วก็ offer new contract นะครับ นี่นะครับ เลือกเป็น assistant manager นะครับ แต่บางตัว ไม่สนใจที่จะเปลี่ยนตำแหน่งงานนะครับ อย่างเช่น ไตโต้ ลาเมโลลองดูซิ offer new contract นะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นโค้ชอาจจะต่อสัญญา แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น assistant manager เนี่ย เขาบอกว่า had indicate that the has no interest ไม่สนใจครับ ไม่สนใจ role เนี่ยครับคือตำแหน่ง ที่เรายื่นให้ ก็จะต่อไม่ได้นะครับ แต่หลายตัวต่อหลายตัวสนใจต่อแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ อย่างตัวนี้ครับ <coughs> ขออภัยครับ อย่างตัวนี้ครับ แต่ เราก็ต้องยอมเพิ่ม ค่าเหนื่อยไปให้นะครับ อย่างเงี้ย ต้องการ11,000ก็ให้ไปเลยนะครับ อ่ะ confirm นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้า อันเดสคอปเคเนี่ย ตรงเนี้ยจะเปลี่ยนเป็น Assistant Manager ไหม เดี๋ยวผมไปดู ตารางการฝึกซิว่า Andes Kopke ฝึกอะไรอยู่ ฝึก goalkeeping เหรอ youth ล่ะ ชุดเล็กก็ฝึกอะไร โอ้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 ชุดเล็กก็ฝึก goalkeeping โอเค เดี๋ยวเรามาทำการ continue เลยนะครับอีกนิดนึง เดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้โค้ชมันมี 3 ใช่ไหมถ้า Andes Koke เปลี่ยนตำแหน่งเป็น Assistant Coach จะเหลือ 2 เราก็จะสามารถเพิ่มตำแหน่งโค้ชเข้ามาใหม่ได้นะครับ ด้วยการไปที่ staff search นะครับผม นี่นะครับ search ตรงนี้นะครับ แล้วเลือกที่ staff นะครับอาจจะเลือกตัวว่างงานก็ได้ เลือกอันนี้ครับ filter customize นะครับ ก็เลือกเป็นโค้ชหรืออาจจะเพิ่ม add เป็นอะไรดีล่ะ เป็นเอาไปกี่ staff role world class เหรอ R E E R ไม่ใช่ไม่ใช่ base สัญชาติไม่เอา language name nationality อ๋อ งั้นไม่เป็นไร งั้นผมลบอันนี้ไป เลือกเป็นแค่โค้ชแล้วกันนะครับผม กดโอเค หรือเลือกเพิ่มเหรอ เพิ่มเป็น อ๋อ อันนี้ ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ ติ๊กถูก ติ๊กถูก <laughs> ลิ้นพัน ติ๊กถูกตรงนี้ มันก็จะกรองตัวที่สนใจจะมาร่วมทีมเราไอ้กรองตัวที่ไม่สนใจจะมาร่วมทีมเราออกนะครับ มันก็จะเหลือตัวที่เราเซ็นสัญญาแล้วมีโอกาสที่จะมาร่วมทีมเรา เท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่างฟรานโก บาเลซี่ของ เอซีมิลาน Youth Coaching ผมลอง S R ลองใส่ดูซิvery happy ไม่ใช่ very happy เขาบอกว่าต้องการสัญญาที่ยิ่งใหญ่ ค่อนข้างใหญ่อะถึงจะย้ายมาร่วมงานกับเรา ก็เลือกเป็นโค้ชอ่ะ 12,000อ๋อสูงสุดได้แค่10,000เดียวนะครับ ก็ต้องเป็น Youth Coach นะครับ Youth Coach ของผมมีกี่ตัวเดี๋ยวดูก่อนนะครับ กลัวจะเซ็นเข้ามาแล้ว กลัวจะเซ็นเข้ามาแล้วมาไม่ได้ แป๊บหนึ่งนะ Youth coach ของผมมี4นะครับไม่แน่ใจว่าเต็มหรือยังนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู ถ้ามาได้ก็จะเป็น5นะครับ ของเก่าเจ้านี่ รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 4,500 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ผมให้ไปเลย เต็มแม็ก 10,000 นอกลู่นอกทางไปนิดนึง ไปดูโค้ชตัวอื่นสิอ่ะเป็น เจ้าเฟอร์มิน กาลีโอเต้ ของเซบียา อ่ะ มาครับมา10,000นะครับ ดูซิจะมาไหมโอเคมา ก็เท่ากับว่าถ้ามาทั้งสองตัว อ่ะโค้ชหายไปแล้ว หายไปไหน นี่นะครับ อังเดสคอฟเคนะครับ เปลี่ยนจากโค้ชเป็น Assistant แล้วนะครับผมนี่นะครับ เป็น Assistant แล้วนะครับเราไปดู History ซิว่าจะมีประวัติไหม นี่นะครับ คือผมดึงมาปี 2007 นะครับผม อยู่มาประมาณเกือบปีนะครับ แล้วก็ ยื่นสัญญาใหม่เปลี่ยนตำแหน่งเป็น Assistant นะครับนี่นะครับดูได้ตรงนี้นะครับ History ของหน้าโปรไฟล์โค้ชนะครับแล้วก็เลือก Achievement นะครับ มันจะมีประวัติอยู่ โอเคเท่ากับว่าโค้ชผมเหลือ2แล้วนะครับนี่โค้ชผมเหลือ2แล้ว ส่วน Youth Coach ถ้าตัวนั้นเข้ามาจะเป็น5นะครับถ้าโค้ชที่ผมยื่นมาจากเซบีย่ามาก็จะเป็น3นะครับ ผมขอไล่เรียง ฝึกก่อนฝึก อันเดรสคอฟเค โอเคยังฝึกเหมือนเดิมโอเคครับผมไหนลอง continue ดู รอข่าวนะครับ คอฟเคนี่ครับเปลี่ยนตำแหน่งไปแล้วนะครับข่าวมา เข้ามาดูหน้าข่าว มาไล่ดูข่าวนิดหนึ่งนี่นะครับ กาลิโอเต้ของเซบีย่านะครับ นี่นะครับกด yes นะครับผมอ้าว delay transfer delay เพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าอะไรผมไม่แน่ใจอะ ว่าทำไมถึงต้อง delay เพราะอะไร ผมไม่แน่ใจนะครับ delay เพราะอะไร สัปดาห์หนึ่ง อันนี้ก็ delay นะครับ เดี๋ยว ทำไม delay หรือเป็นช่วงตลาดปิดเหรอ ผมไม่แน่ใจ หรือว่าเงินหมดเหรอ <laughs> ก็ไม่น่านะ ดู finance สิ ไอ้เงินหมดจริงๆอะ <laughs> เงินหมดจริงๆครับ ท่านผู้ชม เหลือ 43,000 ในการจับจ่ายใช้สอยนะครับ โอ้โห ไม่น่า delay โอ้โห ไอ้บนไม่ได้ ไอ้บนไม่ใช่นะครับ Transfer budget นี่คือ เงินในสโมสรนะครับ ที่เหลืออยู่ ใช่ไหมใช่สิ ไม่งั้นมันก็จะซื้อได้สิ ตั้ง15 ล้าน นี่ครับ remaining นะครับ 43,000 นี่ครับ มันก็เลยซื้อไม่ได้ ไม่น่าถึงไอ้นี่ นี่นะครับ transfer ก็คือซื้อ เงินซื้อนะครับ remaining หมายความว่าที่เหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวลอง adjust budget สิ ไม่ได้ จบกันเลยครับผม ต้องไปดูตัวฟรีแล้วนะครับ เงินในสโมสร ไอ้เงินใช้จ่าย ไม่มีนะครับ โอ้โห ตลกมาก มาดูเจ้าตัวฟรี อ๋อ เป็น assistant นะครับ ไม่น่าจะมาได้ เดี๋ยวลองดู นี่นะครับ ผมจะเซ็นเป็น assistant มาเลยนะครับ และผมคิดว่าน่าจะ ถูก cancel นะครับ เพราะว่า assistant เต็ม ลองดูครับ ลองดู ฮอกเก้แคมโปส เดี๋ยวเป็นโค้ชอีกตัวซิ โค้ชว่างงาน โค้ชว่างงานอีกสักตัวซิ ไม่มีว่างงานเลยอ่ะ ไหนลองฟิลเตอร์ ก็เป็นโค้ชนี่ ตัวดูตัว no club ไปเลย อย่างเช่น เกลลี่เวสกัน มั่วๆไปเลย มา ไซยอนฟรีเป็น0โอเค มาแกลลี่เวสกันตัวว่างงานเดี๋ยวมาดูกันครับ2ตัวฮอกเก้คัมโปสเป็น assistant จะมาได้ไหม นี่นะครับแกลลี่เวสนะครับ โอเคนี่ครับมี escape นะครับก็คือไม่ต้องมีเงินซื้อนะครับ มาครับมาครับ นี่นะครับ ตามที่บอกเลยนะครับฮอกเก้แคปโปสมานะครับ แต่ถูกยกเลิกสัญญานะครับเพราะว่าตำแหน่ง Assistant Manager ในทีมเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วนะครับมันก็เลยถูกยกเลิกไป ฉะนั้นต้องเซ็นเป็นโค้ชนะครับแต่ไม่รู้ว่าฮอกเก้แคมโปสจะยอมมาเป็นโค้ชหรือเปล่า ยอมมาด้วยนะครับนี่ยอมมาแถม ลดค่าเหนื่อยจาก 4,900 หรือ 3,000 ด้วย มาลองเซ็นมาดู มานะครับนี่ Escape นะครับไปเลยยาวๆมาดูข่าวกัน โอเคอันนี้ ใช้เงินซื้อครับมาไม่ได้โนไป เรามาดูตำแหน่ง โค้ชของเรากัน นี่นะครับโฮเก้แคมโปนะครับ มาเป็นโค้ชแล้วครับ แล้วก็เจ้าไอ้แกลลี่เวสครับที่เซ็นมามั่วๆนะครับ และเราอยากจะเพิ่มโค้ชเข้ามาในทีมอีก ก็เซ็นมาเป็นโค้ชในทีมนะครับแล้วก็เปลี่ยนเจ้า โค้ชใน4ตัวเนี้ยตัว ให้เปลี่ยนให้เป็น Assistant ให้หมดเรามาดูฮอกเก้แคมโปสนะครับจะยอมเป็น Assistant Manager ไหม กด Assistant Manager มายอมครับ ค่าเหนื่อยถึงด้วยโอเค นี่นะครับ ตอนนี้เป็นโค้ชอยู่นะครับ พอ เซ็นสัญญาเรียบร้อยตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น Assistant Manager ครับ ลองดูเจ้า Gary West สิ ไม่สนใจที่จะเป็น Assistant นะครับนี่ไม่สนใจ ไม่สนใจ โซชาล่ะ โซชา ไม่สนใจที่จะเป็น Assistant ครับมา continue กัน ดูเจ้า ฮอกเก้แคมโปสนะครับ อันนี้มาไม่ได้ใช้เงินซื้อนะครับ ข่าวมายังอ้าวเลยแล้วเลยแล้ว นี่นะครับ ข่าวมาแล้วนะครับ นี่นะครับ Assistant Manager ครับ เป็น Assistant Manager ไปแล้วนะครับ แค่นี้ครับ ง่ายๆครับ เพิ่ม พื้นที่หรือตำแหน่งโค้ชในทีม เพียงแค่ ยื่นสัญญาใหม่ ที่เป็นโค้ชนะครับ เปลี่ยนเป็น Assistant Manager บางตัวก็ไม่ได้อย่างนี้นะครับ แต่บางตัวก็ยอมเปลี่ยนนะครับ พอยอมเปลี่ยน Assistant เราจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วเราก็จะสามารถดึงโค้ช จากทีมอื่นหรือว่างงานเข้ามาทีมเราเพิ่มอีกได้เรื่อยๆเลยนะครับ ข้อดีคือมันจะเพิ่มศักยภาพในการฝึก ของทีมเรานะครับ ถ้าได้โค้ชเก่งๆนะครับ ดูฮอเก้แคมโปส ฮอเก้แคมโปสตอนนี้ยังฝึกทุกตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงดูกันว่า แคมโปสฝึกอะไรจะดีสุด แท็กติกนี้ 5 นะครับ defense ก็ 5 ก็น่าจะ defense นะครับ defense กับแท็กติก น่าจะดีสุดนะครับ ก็เลือกเป็น ball control ก็ดีนะครับ แท็กติกก็ดี เลือกยากครับเลือกยาก เรามาดูแท็กติก ball control defending นะครับ ว่ามีโค้ชฝึกกี่คน แท็กติกมี 2 นะครับ ball control มี 2 นะครับ defending มี 4 นะครับ และ ball control นี่ มี 2 ตัวแล้วดาวแค่ 4 ดาวนะครับ เดี๋ยวเราลองให้ แคปโปสฝึกปุ๊บนี่นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้ ให้โฮเก้แคมโปสฝึก ball control ปุ๊บ เพิ่มเป็น 3 คนนะครับ แล้วก็ดาวเพิ่มนะครับ โอเคครับ ให้แคปโปสฝึก ball control ครับ แล้วก็ไปตั้งค่า ฝึกเยาวชนด้วยนะครับ ต้องตั้งค่าใหม่นะครับ โหเยาวชนนี่ดาวเต็มค่อนข้างเยอะนะครับ ให้ฝึกแล้วไม่ขยับนะครับ ดาวไม่ขยับ เพราะว่าศักยภาพสูงแล้วนะครับ ก็ให้เลือก ผมให้เป็น ball control แล้วกัน เพราะว่ามีฝึกแค่3หรือเปลี่ยนเป็นแท็กติกดีกว่า แท็กติกดีกว่า 3 โอเค ดาวไม่ขยับแต่ว่า มีโค้ชฝึกเยอะขึ้นก็ดีกว่านะครับ ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ แค่ยื่นสัญญาใหม่โค้ชเป็น Assistant Manager นะครับ Contract Offer new Contract แล้วเปลี่ยนเป็น Assistant Manager ครับ ถ้าโค้ชตัวนั้นยอมเปลี่ยนตำแหน่งนะครับผม ประมาณนี้ครับ รอบหน้าจะมีเทคนิค อะไรเล็กๆน้อยๆมาแนะนำฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับผม สวัสดีครับ